สวัสดีค่ะพี่น้อง มึงป่ายางยายแดงค่ะ งามคักแล้วเด้อค่ะใกล้สิได้กินป่าเห็ดแล้ว พุ่นนะ อาดลาดเลยป่ายางยายแดง โอ้ยงามบ่ค่ะ ได้กินเห็ดปวกแล้วปีหน้าปีสองปีก็ได้กินเห็ดละโงกตัวนี้ ลกหญ้าออกแปลนเอิดเติดเลยพุ่น ป่ายางป่ายาง ป่ายางยายแดงงามแล้วค่ะ อนาคตข้างหน้าก็สิเป็นป่าเห็ด เป็นป่าไม้ ต้นดูบ่ได้ปลูกยากเกิดเองค่ะต้นดูเด้ ต้นดูเกิดเองเลยเพราะว่าแต่เก่านี่อยู่แถวนี้มันเป็นป่าดู นี่ งามบ่ค่ะ ต้นดู อันนี้ต้นก็เอามาปลูกเพิ่มป่าเห็ดเพิ่มคุณภาพให้ป่าเห็ด แก่ได้แน่ผู้ต้นก็ก็ปลูกหลายหลาย เฮ็ดเป็นป่าไม้ เด้ต้นกอยายแดง เฮ็ดถึงเป็นป่าเห็ดค่ะ สร้างป่าเห็ดขึ้นเองนะคะ งามบ่ค่ะ เราก็ได้ปีเดียวได้นี่ โอ้ต้นสะข้ามก็ตัดถิ่มเนาะเด็กซุ้มนี้ก็ได้ซุ้มเอาหญ้าก็ได้ ใส่ไม้นั่นก็ได้นะ ต้นกอ ปลูกเป็นระยะระยะ บัดถ้าอันจังซี่คือบัดถ้ากันทางถิ่มบัดต้น สะข้ามไปเฮ็ดไม้คือว่ากันทางถิ่มว่าโอ้ซุ้มทางก็ได้ โอ้ต้นนี้มันโยกมันสูงหลายมันล้มลง เดี๋ยวมันก็ขดตัวนี้ มันสูงโพดเหี่ยว ได้ล่มเลย งาม มีแต่ต้นสวยๆค่ะ ต้นยาง อนาคตข้างหน้าก็สิเป็นป่าเห็ดได้บัดนี้บ่เป็นป่ายางได้บัดนี้ เอา ทางก่อไล่กูถิ่มไม่อย่างว่าไผ่พอมึงคือแซกนี่ ตายตายตาย ผู้หนึ่งเอามาปลูกผู้หนึ่งทางได้จังได้ก่อไร่นี่นะ ซุมนี่เฮ็ดอีหยังวะ จงตะลำมันซ้ำบ่ โอ้ยมันบ่มีอัน พี่เลี้ยงมันมันกะ ลำน้อยลำนิดมันทันได้เป็นกอพากันถางแล้ววันนี้แม่ ยังหามาปลูกยาก พอมันคือไอ้แซกนี่ทางแถวนี่นะทางกอไล่แม่นี่ ตอนนี้กันได้อค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ